สวัสดีค่ะ พบกับผัดฉาอีกแล้วนะคะกับสพรห้าโคราช สร้างทักษะสร้างงานสร้างรายได้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะด้านหลังเห็นเป็นบ้านแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ อย่างที่บอกแล้วนะคะเราจะพามาบ้านของน้องพลนั่นเองค่ะ น้องพลที่เราเคยไปดูเนี่ยค่ะว่าน้องเขาทำงานจริง เป็นช่างเชื่อมนะแล้วก็มีรายได้จริงนะคะจบการอบรมจากเราไปนั่นเองค่ะวันนี้เนี่ยเราจะมาที่บ้านเขาเนี่ยแล้วก็มาพบกับญาติญาติของเขานะคะมาดูเบื้องหลังกันก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้แบบนั้นนะคะเบื้องหลังเขาเป็นยังไงกันบ้าง อยู่ที่บ้านเขาใช้ชีวิตกันแบบไหนแล้วตอนนี้นะคะผัชชาก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าบ้านแล้วนะคะวันนี้เรามาไกลกันนิดนึงนะคะอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดเลยทีเดียวนะคะตำบลห้วยบงนั่นเองนะคะห้วยบงนี่บอกเลยนะคะว่าเป็น ตำบลที่ดังมากๆเพราะว่าเขามีแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะที่นี่ก็สวยงามบรรยากาศดีนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะคะความรู้สึกตั้งแต่ก่อนเริ่มไปอบรมเลยแล้วก็อบรมเสร็จมีงานทำแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้างตามมาด้านในกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปด้านในกันเลยนะคะไปดูว่ามีใครอยู่กันบ้างสวัสดีค่ะ โอ้อยู่กันเยอะเลยสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์นิดนึงมาจากทางที่สพรห้าโคราชค่ะที่น้องพลไปอบรมมากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
โอ้นั่งคุยงานกันจ้า
อ๋อ
กำลังจ่ายค่าเล
<laughs> เมื่อก่อนน้องก็อยู่นี่เนาะใช่ไหม
จ้าจ้าอยู่นี่
จ้า
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันด้านหน้านะคะตกใจไหมคะมาบุกถึงบ้านแบบนี้เลย
โอ้ยตื่นเต้นตุบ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 แหละ
ใจมาไม่ได้ตั้งตัวเนาะ
<laughs> มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตคุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อจอมมุมคุณโทษจ้า
เจอกันสี่ท่านเลยเนาะจะมาถามนิดนึงพอดีเนี่ยเราได้ไปสัมภาษณ์น้องพลแล้วไปถึงนี่กำลังทำงานเลย
จ้า จ้า
กำลังเชื่อมอยู่เลยนะคะแล้วก็นายจ้างก็ชม
โอ้ จ้า
ว่าทำงานดี
โอ้
ขยัน
จ้า
นะคะก็มีแบบเงินเดือนมีค่าตอบแทนแล้วเนาะตั้งแต่ที่น้องไปอบรมมาอยากจะถามนิดนึงว่าก่อนที่ น้องจะไปอบรมเนี่ย รู้ข่าวได้ยังไงคะ
รู้ข่าวมาจากลูกเขยลูกเขยมาเล่า
อ๋อ
จ้า ทีนี้ฉันก็เลยบอกว่าให้ไปถาม
น้าเคยเขาเคยดูแลก่อน
นี่อ่าฮะค่ะ
หลาน จ้า
พอส่งไปเรียนละ ตอนช่วงระหว่างเรียนเนี่ยประมาณสองเดือนเนาะสองถึงสามเดือนใช่ไหมคะ
จ้า จ้าจ้า
มั่นใจยังไงถึงได้ส่งไปเรียน
มั่นใจด้วยตัวของเขาเองถามเขาดูแล้วเขามั่นใจเขาจะ
ค่ะ
คิดว่าเขาจะไปได้แหละ
ไปเรียน จ้า
อื
ที่นี่เออถ้าไปได้
ม
ยายก็ให้ไปก็บอกงั้นไปลงดูดูไปลูกไปพาหลานไปดูดู
ค่ะ ค่ะ
จ้ะถ้าว่ามันตั้งใจจะไปทำก็ให้ไปทำเลยฉันก็บอกงั้น
น้องแบบมีแบบพูดให้ฟังไหมคะว่าแบบมีแบบอนาคตแบบวาดไว้ว่าแบบอยากจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
วาดไปไกลแกเอ้ยอยากได้เงินเดือนอย่างคักเมื่อเป็นแล้วจะไปไปประเทศนอกอะไรเสียงว่าบนเออลูกอย่าด่วนคิดไกลอย่าด่วนคิดไกลลูกคิดเอาเขตคิดบ้านเองก่อน
บอกว่าเขาจบแล้วเขาจะได้เงินเดือนหลายแล้วเขาจะไปนอก ขนาดตัวเองยัง
แล้วจริงๆแบบ
จ้า
ส่งเขาถึงฝั่งแล้วเนาะแล้วมีงานทำแล้วแล้วไม่
จ้า
ถึงเขาไม่ให้ก็ไม่ได้ว่า
ต้อง ลำบากแล้ว
จ้า
อะไรหรอก
ใช่ไหมเขาดูแล
ขอให้เขา
ขอให้เขาเลี้ยงตัวเอง
ตัวเองได้แล้ว
เลี้ยงตัวเขาโลดก็ยายก็พอใจ
ค่ะ ค่ะ
จ้าดีใจหลาย
ภูมิใจใช่ไหมคะยายภูมิใจมากเนาะ
จ้าจ้าภูมิใจจ้า โอ
แต่หลายๆค้นนะก็ไม่คิดว่าพีรพลน่ะจะมาได้ขนาดนี้
ว่ะ
อ
เขาก็
ทุกืคนพูด
ม
ว่า
คำเดียวกันหมดเลย
ฮันดิออกแล้วจะไปทำอะไรกินโอ้ยก็จักจะทำยังไง
ค่ะ
นั่นแหละ
ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วน้องถึง
จ้า
เบาแล้ว
ฝั่งแล้ว
ชุดนี้ก็เชิงได้ยุด
เบาแล้ว
เบาแรงแล้ว
ได้ยุดให้กันแหละ
ค่ะ ได้หยุดแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าได้ยุดแหละ
เดี๋ยวได้คืน
รอรับรอรับอย่างเดียว
จ้าจ้า
เดี๋ยวได้คืน
เดี๋ยวได้คืนเดี๋ยวได้คืนที่ที่เลี้ยงไปเดี๋ยวได้คืนหมดเดี๋ยวรอรับอย่างเดียวนะคะ
<laughs> เดี๋ยวได้ยุด จ้า
ต้องขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะขอบคุณด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณจ้า
คุณป้าคุณน้าคุณลุงโอ้ยคือครอบครัวนี้ดูแบบอบอุ่นมากๆค่ะท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้ผัดสาก็พาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมที่บ้านของน้องพลนะคะมาดูเบื้องหลังการเป็นอยู่ของน้องพลแล้วก็มาเจอกับครอบครัวของน้องพลด้วยนะคะเรียกได้ว่ามีความภาคภูมิใจมากๆเลยซึ่งฉาเองก็ตื้นตันใจเหมือนกันนะคะได้ฟังแบบประวัติของน้องแล้วนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไปถ่ายน้องด้วยไปพูดคุยกับน้องด้วยนะคะกว่าจะสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้มันไม่ยากเลยแต่ต้องบอกเลยนะคะว่าที่มันง่ายเนี่ยเพราะว่าน้องนะคะมาอบรมกับเราที่สพรห้าโคราชนั่นเองค่ะสร้างทักษะสร้างงานสร้างรายได้นะคะจึงทำให้น้องมีรายได้อย่างทุกวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวนั่นเองค่ะสำหรับน้องๆเนี่ยคะที่จบมสามแล้วนะคะหรือว่ามีอายุตั้งแต่ สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบห้านะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี บางท่านอาจจะไม่มีทุนทรัพย์ในการเรียนต่อนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแบบ เอ๊ะ จะไปทางไหน จะเรียนอะไร คืองงไปหมดในตอนนี้นะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยติดต่อสอบถามข้อมูลจากเราได้ทางช่องทางด้านนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ หรือว่า YouTube รวมไปจนถึง TikTok ด้วยนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามข่าวสารให้ดีค่ะ ว่าเราจะมีกิจกรรม มีการเปิดอบรมเมื่อไหร่ สมัครได้เมื่อไหร่นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูข่าวสารกันได้ วันนี้นะคะ ผัดฉาหมดหน้าที่ลงแล้วนะคะ เจอผัดฉาได้ใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ